สวัสดีครับ ผมพีนะครับจากช่องตามผมลงทุนคริปโตนะครับ วันนี้พบกันในหัวข้อวิเคราะห์กราฟทองคำประจำวันก็เป็นวันพฤหัสที่ สาม เมษายนนะครับ ราคาทองคำก็ปรับตัว all time high ต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ทางประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาหรือว่าโดนัลด์ทรัมป์ ได้ประกาศขึ้นภาษีนะครับ ขึ้นแทบทั่วทั้งโลกเลยนะครับ รวมถึงไทยด้วยทำให้สินทรัพย์เสี่ยงนะครับ อย่างหุ้นหรือทองคำก็ ปรับตัวสวนทางกันนะครับทองคำขึ้นต่อ เนื่องนะครับแล้วก็หุ้นก็ลงต่อเนื่องล่าสุดก็อาจจะมีแรงขายมาบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสถานขึ้นของทองคำที่เราเคยมองว่าเป็นคลื่นห้าเนี่ยยังตามได้อยู่ไหมเพราะว่าราคาขึ้นมาแรงแล้วเหมือนจะเกินขอบเขตแล้วด้วย เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ว่าถ้ามันไม่ใช่ห้าแล้วมันจะเป็นอะไรต่อนะครับ ประมาณนี้ก็ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจกันด้วย ในส่วนของใครนะครับที่สนใจอยากจะเปิดบัญชีเทรดก็สามารถเลื่อนไปที่ด้านล่างตรงนี้ กดคำว่าเพิ่มเติมนะครับ กดคำว่าเพิ่มเติมจะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมานะครับ สำหรับใครที่อยากเทรดในส่วนของคริปโตแล้วก็ทองคำก็สามารถคลิก ลิงก์ลงทะเบียนตรงนี้ได้นะอันนี้จะเป็นลิงก์เปิดบัญชีของทาง Exness นะครับจะเทรดได้ทั้งหุ้นอเมริกาทองคำน้ำมัน นะครับ ก็เทรดได้หลากหลาย นะครับส่วนใครที่อยากเทรดคริปโตอย่างเดียวก็สามารถเปิดบัญชีกับทาง Binance หรือว่า Bitkub ได้เช่นเดียวกัน นะครับส่วนใครที่อยากจะได้เพิ่มเติมอัปเดตแผนการเทรดมุมมองการเทรดเพิ่มเติม ก็สามารถ แอด ไลน์มาที่ แอท พีคริปโต ได้นะตรงนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกันลองสอบถามเงื่อนไขเพิ่มเติม กับทางแอดมินดู นะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของ ตัว ทองคำ นะครับ ตัวคริปโตเมื่อวานก็ตามแผนอยู่แล้ว เอ ดี เอ ถ้าเกิดใครจำได้ที่เราอัปเดต เนี่ยครับราคาผมบอกว่า ในคลิปบอกว่าตอนนั้นเราจะ buy กันโซนนี้ถูกไหม ตอนที่อัดคลิปนะครับแล้วก็บอกว่ามีลุ้นทดสอบตรงนี้อยู่แล้วก็ใช้จุดนี้เป็นจุด stop ใครที่ได้ buy ก็น่าจะได้ตรงนี้อยู่แล้วตรงนี้มันมีโอกาสที่จะทดสอบแล้วไม่ผ่าน ก็ร่วงลงมานะครับร่วงลงมา ระยะสั้นเนี่ยก็ยังเป็นเชิงลบอยู่นะมีโอกาสที่จะพักตัวลงต่อได้นะครับเพราะว่าเรื่องภาษีอาจจะยังกดดันอยู่นะครับจนกว่าจะถึงแนวที่ราคามัน น่าสนใจ ประมาณนี้ละกัน ทีนี้ตัว ทองคำเนี่ยเดี๋ยวผมปรับนิดนึงพอดีกรอบ อันนี้เป็นตัว พอดีเมื่อวาน โอ เอ เอ็น อาร์ มันหาย ผมขอลองเอากลับมาใหม่ กลับมาแล้ว ขอเอามาแทนเลยแล้วกัน เอานี้ออก <coughs> ตัวโอนด้าเพราะโอนด้ามีประวัติที่ผมเคยทำไว้ก็เลยเอามา เดี๋ยวเรามันหมดก่อนก็ได้แล้วเดี๋ยวค่อยเอากลับมาใหม่ก็คือเดิมเรามองว่าโครงสร้างของ segment ที่สามที่จะขึ้นต่อเนี่ยก็คือมีแนวต้านตรงชุดนี้ใช่ไหม ปรากฏว่าราคามันโดด gap รู้สึกว่าโดด gap มาช่วงวันจันทร์อังคารที่ผ่านมาแล้วก็ทะลุโซนนี้ไปแล้ว แล้วก็มาถึงเป้าทดสอบที่เป็นเป้าของคลื่นห้าในภาพใหญ่ซึ่ง มันทิ้งทะลุไปแล้วแหละแต่ว่ามีทิ้งไส้ไว้ก็ ก็ยังดูอยู่ว่าจะพออนุโลมได้ไหมเดี๋ยวเราไปวัด recheck กันอีกทีหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบข้อมูลเก่าก่อน ตอนนี้ในส่วนของ time frame month time frame month เนี่ยเราตามอะไรอยู่ครับ ภาพใหญ่นะอย่าลืมว่าเราตามเป็นคลื่นสามเนี่ยถูกไหมในภาพใหญ่ของ segment เนี้ยอะไรก็แล้วแต่ที่เรายังไม่รู้ว่ามันขึ้นมาเป็นอะไรถ้าเราย้อนมาดูภาพใหญ่ที่เป็น ระดับดีกรีที่ใหญ่กว่าทั้งหมดเนี่ย เรายังไม่รู้นะว่าตรงเนี้ย เป็นโครงสร้างของ อะไรกันแน่เพราะว่าตรงเนี้ยอาจจะเป็นขึ้นหนึ่งขึ้นสองขึ้นสามขึ้นสี่ขึ้นห้าแต่ตรงเนี้ย เราเช็คแล้ว target ของ wave ห้าเนี่ยมันเกินโควต้าไป พอสมควร อ่าเกินไปเยอะเลย แล้วก็ ถ้าเป็นห้าที่จบตรงนี้ล่ะ ก็เกินเพราะนั้นมุมมองของทฤษฎีหรือ wave เนี่ย ตรงนี้ไม่ใช่ wave ห้าแน่นอนเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า มันผิดกฎหรือสัดส่วนไปแล้วทีนี้มุมมองที่เราจะไปได้เราก็เลยรู้ว่าชุดเนี้ยอาจจะเป็นโครงสร้างชุดเดียวกันในหนึ่งชุดนี่คือชุดที่สองแล้วก็ชุดที่สามอันนี้คือภาพใหญ่มุมมองเนี้ย มีความเป็นไปได้มากที่สุดทีนี้โอเคเราเป็นภาพใหญ่เราไม่ได้สนใจตรงนั้นหรอกแต่เรามาสนใจที่ท่อนนี้ท่อนนี้ที่เราแกะกันมาในหลายๆสัปดาห์ก็คือเรามองว่าตัวนี้คือ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สามถูกไหม ใน segment ที่สามสีชมพูเนี่ยเรามีการย่อยออกมาเป็นคลื่นหนึ่งคลื่นสองคลื่นสามคลื่นสี่คลื่นห้าอ่ะตอนนี้แหละที่เราไล่กันอยู่ตอนเนี้ยคลื่นห้าที่เรามองเนี่ยขอบเขตมันคือเรียงอ่ะลองเช็คนิดนึงครับ ใช้ Fibo Projection นะวัดขึ้นไปครับ เทียบกับ คลื่นสองถูกไหมสองกับสี่ ถ้าเป็นโลนี้ คลื่นห้า ถ้ายังไม่ไม่สูงกว่าสามหนึ่งสี่ห้าก็ยังพอลุ้นได้แต่ต้องมีแรงขาย เข้ามาด้วยความ <coughs> ขอไปครับด้วยความเร็วแรงและชัน ตามหลักของการจบ สนาคลื่นเพราะเป็นปลายคลื่นแล้วแต่ถ้าไม่มีน้ำหนักจะตกไปที่ case non ถ้าเป็น case non เนี่ย โครงสร้างราคามีโอกาสไปถึง สามพันสามร้อย ถึง สามพันห้าร้อย เลย นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราเพิ่มเป้าไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นเป้าใหญ่แบบ ใหญ่ที่ลุ้นแล้วก็อาจจะจบรอบ ขาขึ้นของทองคำรอบนี้นะแต่ว่าไม่ได้จบแบบลงแรงแบบพรวดๆนะก็เป็นการจบ ของการพัก cycle อะไร cycle หนึ่ง นะครับอันนี้เป็นเป้าใหญ่ นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ไอ้ตรงห้าเนี่ยลุ้นลุ้นก่อนว่า ยังได้อยู่ไหมหรือว่ามีแรงขายมาเนี่ย ก็พอมีลุ้น ซึ่งตอนนี้ขอบเขตเราวัดแล้วมันเหมือนจะ เกินตรงนี้ ด้วยด้วยไส้เทียน ทีนี้ขอบเขตของภาพใหญ่ล่ะ ภาพใหญ่ก็คือก้อนนี้ ก้อนนี้คือชุดนี้คือ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สามถูกไหม segment ที่สามในภาพใหญ่เรามองว่าตอนเนี้ย target ของราคาของตรงเนี้ยมันเข้าสู่เกณฑ์ impulse ไปแล้วนะแปลว่า ไอ้ขาเนี่ยทั้งขาเนี่ยมีโอกาสเจอ impulse นะตรงนี้เป็น segment ที่หนึ่งหรือ A segment ที่สองหรือ B segment ที่สามหรือ C ตอนเนี้ย ก็เป็น impulse ในภาพ time frame มันแบบย่อยๆนะแต่ยังไม่ไม่ถึงกับยืนได้ดีนะถ้าจะสวยๆต้องทะลุ สามหนึ่งแปดสองก็หรือว่า หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด ไปให้ได้ก่อนทีนี้เป็นขึ้นสามที่ดีเพราะว่าสองก็เก็บของในรูปแบบของแฟลตด้วยซึ่งมีกำลังมากนะครับ ก็แปลว่ามีโอกาสถ้าเกิดมุมมองที่ support อีกก็คือโครงสร้างด้านในไม่ใช่ impulse เป็น non แทนก็คือ A B C X A นะครับแล้วเดี๋ยวมี B มี C ก็ชัดเจนว่าเป็น impulse แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโครงสร้างด้านในผมอาจจะไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะต้องสวยงามสมส่วนนะครับขอแค่ดีกรีใหญ่ confirm มันก็ หาจังหวะในการเทรดได้แล้วเพราะว่า ชุดเนี้ย สัดส่วนของ non ก็ไม่ค่อยสมสมส่วนนะเพราะว่าสามนี่ก็ยาวมากๆนะ แต่ลองเช็คนิดนึง non อนุโลมได้ที่ หนึ่งร้อยหกสิบจุดแปด มันเกินขนาดไหน เกินไปสองร้อยกว่ามันเป็น มันก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผล นะครับก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นถ้าเป็น x missing นะครับก็คือ A B C X A B C ก็แบบนี้ก็อาจจะพอได้แล้วเดี๋ยวมีการพัก B แล้วขึ้นอีกขาหนึ่งไว้ non A B C X A B C นะครับแล้วก็อาจจะ X แล้วขึ้น non ในชุดหนึ่งเดี๋ยวอาจจะจบตรงนี้ก็ได้โอเคตรงนี้ยังไม่ซีเรียสนะผมแค่พูดเป็นไอเดียไว้ก่อน แต่รู้ว่าโอเคช่อนเนี้ย เราตามขึ้นสามหรือสี่ในภาพใหญ่อยู่ นะครับซึ่งมันไปได้ถึงโซนด้านบน นะครับโซนด้านบนก็คือโซนนู้นในภาพของ time frame month ถูกไหม ในภาพของ time frame month ก็คือชุดนี้ ถ้าจบตรงนี้นะ ก็คือ สาม สอง ห้า สาม เมื่อกี้นี้คือเป้าของอะไรนะผมลืมละ เว็บห้าหรือเปล่า เอาเป้าของนอนชุดนี้ โอเคเป้าของเราชุดนี้ฉะนั้นเราเอาเป้าไหนเป็นหลักนะ ส่วนตัวนะเป้าเนี้ยยังดูดูด้อยกว่าเป้านี้เดี๋ยวผมลบออกก่อนเป้านี้ ถึงถึงเป้าเป้าเนี้ย ดูดูมีเหตุผลมากกว่าคือ impulse ชุดนี้ถ้าเป็นขึ้นสามก็ ประมาณสาม สามสองห้าสามนะครับโซนนี้ อันนี้เป็นเป้าที่มีนัยยะมากกว่านะที่มีโอกาสทดสอบ สามพันสองร้อยห้าสิบสาม ถ้าชุดนี้เป็น impulse ทีนี้โครงสร้างด้านในของชุดนี้ล่ะเป้าของเขาไปถึงไหนก็คือเราตามเป็นเคส wave ห้าซึ่ง wave ห้ามันกึ่งๆว่าจะเกินไปแล้วด้วยเราว่าจากชุดนี้ถูกไหม ถ้าตรงเนี้ยคือเกินแต่ถ้าจบตรงนี้ จบตรงนี้คือยังไม่เกินอ่าเพราะฉะนั้นถ้าห้าจบตรงนี้ ก็เป็นไปได้เหมือนกันว่า สามหนึ่งแปดห้าถึงอ่าลากลงมาเลยก็ได้เป็นกรอบที่ อ่า limit ของภาพใหญ่และภาพระยะกลางนะครับประมาณนี้ ส่วนถ้าเปิดภาพย่อยถ้าเป็น non ก็ไปได้ถึงโซนด้านบนอ่ะนึกภาพออกไหม ทีนี้ โครงสร้างของชุดนี้อ่ะเราไปดูโครงสร้างด้านในของท่อนนี้หน่อย ท่อนนี้คือ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่ segment ที่ห้านะซึ่งยังไม่รู้ว่าจะเป็น A B C X A หรือจะเป็น X missing อะไรก็แล้วแต่แต่ท่อนเนี้ยมีความเป็นเทรนอยู่ จากจุดเริ่มต้นของชุดนี้นะครับก็คืออาจจะอยู่ที่สองห้าสามหกหรือสองห้าแปดสาม ที่เป็นเทรนขึ้นไปเราไปดูโครงสร้างด้านในว่าเป็นยังไง นะครับของท่อนนี้ W time frame week ในส่วนของ time frame week ท่อนเนี้ย ที่เราคุยกันนะครับถ้าจบตรงนี้มันคือ segment ที่ หนึ่ง นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือเกินแล้วแน่ๆแล้ว ขึ้นห้านี้น่าจะเกินขอบเขตไปแล้ว อ่ะเกินแล้วจริงด้วยแล้วก็อยู่ในเป้าของ non นะเพราะนั้นเราเลยมองว่าน้ำหนักของ non เนี่ยก็จะเป็นโซนเดียวกันกับโซนตรงนู้นเพราะนั้น สามพันสองร้อย ตีกลมๆแล้วกันมีโอกาสทดสอบ สามพันสองร้อย ถึง สามพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ มีโอกาสทดสอบในรอบนี้ถ้าเกิดว่าโครงสร้างด้านในยังเป็นเทรนด์ที่ดีอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปดู time frame day ว่า มัน support ขนาดไหน ส่วนมุมมองอื่น ถ้าเป็นในชุดหนึ่งก็คือ non ชุดนี้ถ้าเป็นขึ้นห้าโอเคเกินไปแล้ว และตรงนี้ก็คือโครงสร้างที่ใหญ่กว่านะถ้าเรามองเทียบแต่ ก็ควรสมส่วนนะตรงนี้เป็นหนึ่ง segment เนี่ยสาม segment เนี่ย ถ้าตรงนี้จะเป็น wave สามนะ กรณีที่จบตรงนี้นะ โอเค ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสเรามาโฟกัสที่ท่อนนี้ก่อนแล้วกันนะครับท่อนท่อนเนี้ย ความสมส่วนเรามีกรอบแล้วว่ามันสามารถขึ้นได้ถึงโซนนี้กับโซนนี้อ่ะผมลบท่อนนี้ออกไปเลย ตอนนี้ก็คือถึงเป้าขั้นต่ำของ non แล้วถ้าเกิดว่าเคสนี้จะเป็น non นะ สาม หนึ่ง สอง สามเนี่ยก็มีโอกาสที่อาจจะย่อไปอะไรครับถ้าเรานับแค่เท่านี้นะครับจุดจบตรงนี้ก็คือ segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สามอาจจะย่อ segment ที่สี่ไป segment ที่ห้าแต่ถ้าสี่ขายเยอะเช่น overlap หรือมากกว่านี้ก็มีโอกาสที่จะกลับหรือเป็นเทรนมุมมองของภาพขาขึ้นในภาพใหญ่ได้แต่ถ้าย่อตื้นก็ทองคำก็ลุ้นไปต่อ นะครับแปลว่าสมมติว่าภาพระยะภาพใหญ่ภาพระยะกลางเป็นขาขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพระยะสั้น ทีนี้ท่อนเนี้ยเราแกะออกมาแล้วว่า ตอนนี้โครงสร้างราคาผมลบออกเลยมันมันคือโซนเดียวกับบนนู้นแหละ โครงสร้างราคาผมเอาไว้ก่อนดีกว่าเผื่อรอบหน้ามาเช็คโครงสร้างราคาของท่อนเนี้ยที่ขึ้นมาเนี่ยเราดูว่ามันเป็นเทรนยังไง นะครับเราดับไปดู time frame day ครับ ว่ามันมีโอกาสครบ loop ครบ cycle ไหมตอนนั้นเราเหมือนตามขึ้นสี่ขึ้นขึ้นห้าถูกไหม เรามองว่าอะไรครับตัวนี้คือ segment ที่หนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ตัวนี้คือ segment ที่อะไรหนึ่งสองสามสี่ห้าตอนเนี้ยห้าเนี่ยถ้ากะด้วยด้วยสายตาน่าจะเกินขอบเขตของ wave ห้าตรงนี้ไปแล้ว เกินแล้วนะครับเกินไปพอสมควร โอเคเกินทั้งสองแบบเพราะฉะนั้น ตรงเนี้ยอาจจะไม่ใช่ขึ้นห้าแล้วอาจจะเป็น non อาจจะเป็น non ก่อนแต่ว่าขา A แรกเนี่ยอาจจะสั้นไปหน่อย เนี่ยขาเนี่ย A B C X A ตอนนี้ก็อยู่ในขา A แปลว่าอะไรครับ มีโอกาสที่อาจจะเข้าสู่ขึ้น B แล้วไป C ไปหาโซนด้านบนได้อีก อ่ะอันนี้คือมุมมองที่ผมให้น้ำหนักมากที่สุดนับเคสที่หนึ่ง ก็คือเป็น non ส่วน wave ห้าเนี่ยน่าจะตัดแล้วเพราะว่ามันมันเกินไปเยอะ ส่วนถ้าเกิดว่ามันขายลงมา อาจจะมีมุมมองอื่นซึ่งอาจจะเป็นห้าก็ได้นะเพราะเราไม่ได้ซีเรียสว่ามันต้องยึดตามกฎตายตัวนะแต่ให้ดูโครงสร้างของกราฟที่มันเฉลยมาเป็นหลักมากกว่านะครับจะได้ลดความ bias นะบอกเอ๊ะทำไมมันเราตามเป็นคลื่น B ก็ไปเล่นหน้า buy หรือหน้า long แต่มันขายลงมาหลุด โซนสำคัญไปแล้วอย่างเงี้ย มุมมองก็คือควรจะเปลี่ยน ทีนี้สิ่งที่เราจะมาโฟกัสต่อนะครับท่อนนี้ ขึ้นมาแล้วว่าแล้วว่าเกินถูกไหม แต่ก็จะมีขอบเขตก็คือ ประมาณสามหนึ่งเจ็ดแปดตอนนั้นสามหนึ่งเจ็ดแปดถึงสามพันสองร้อยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเป็น target ได้อยู่ นับในภาพระยะสั้นตรงนี้สามหนึ่งเจ็ดแปดถึงสามพันสองร้อย สามหนึ่ง สามหนึ่งเจ็ดแปดถึงสามพันสองร้อย มีปีไกลอีกก็คือสามพันสองร้อยห้าสิบ ประมาณนี้ ทีนี้ในส่วนของท่อนนี้ ที่ขึ้นมา ราคาเหมือนเริ่มมีการแบ่งทรงนะอาจจะเป็น diagonal ก็ได้นะ ถ้าเป็น diagonal อันนี้ก็คือน่ากลัว ตรงที่เป็น segment ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ segment ที่ห้าแต่ segment ที่ห้า ถ้าห้าจะเป็นคลื่นขยายก็ต้องมีความยาว เทียบกับหนึ่งบวกสามด้วย ซึ่งตอนนี้กะด้วยสายตามันน่าจะไม่ถึง ยังไม่ถึงต้องไปถึงโซนด้านบน เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ก็มีโอกาสที่จะจบท่อนนี้แล้วเป็นคลื่น B เพราะนั้นเดี๋ยวเรามาโฟกัสท่อนนี้ ประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จนถึง high ล่าสุด สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด drop ไปดู time frame สี่ชั่วโมงครับว่าท่อนนี้มีโอกาสครบ loop ครบ cycle ไหม ถ้าครบ cycle เนี่ยจะพักเป็นดีกรีย่อยก่อน นะครับอ่ะสรุปให้อย่างนี้ ดีกรีย่อยในที่เนี้ย มามันจะมีภาพของ week ใช่ไหม ภาพของ week เนี่ยถ้าเป็นดีกรีหลัก ดีกรีหลักก็คือสมมติว่าจบท่อนนี้มันสมส่วนเลย แนวย่อเนี่ยก็จะใช้ชุดนี้ในการวัดก่อน ในการชุดขึ้นชุดถัดไปนะ อ่านอนใช้ชุดนี้ใช้ท่อนนี้วัด ก็จะลงมาใกล้ๆกับโซนนี้เลย นะอันนี้คือลึกๆเลยเพราะนั้นโอเคผมผมยังไม่วัด เอาสนใจแค่ท่อนนี้ก่อนในความเป็นนอนปกติที่ดีเนี่ยคือชุดเนี้ยควรย่อประมาณเท่าไหร่ ก็คือสามศูนย์เก้าสามถึงสามพันเหรียญ อันนี้เป็นโซนนะครับ ตีสักสามศูนย์สี่ศูนย์ถึงสามพันเหรียญนะครับ โซนรับของนอนชุดนี้นะก็คือถ้ามันยังจะขึ้นต่อนะ A B C X ขึ้น A เนี่ยผมมองว่าไม่ควรหลุดตรงนี้ แต่จริงๆมาลงได้ถึงตรงนี้ ประมาณนี้แล้วกันตามทฤษฎีแต่ความสวยของมันคือตรงนี้ แล้วก็พอดู time frame day ในส่วนของ time frame day เนี่ย พอเรามาแกะนะครับเราแกะออกมาเป็น ท่อนที่หนึ่งท่อนที่สองท่อนที่สามท่อนที่สี่ท่อนที่ห้าไอ้ท่อนเนี้ย ท่อนเนี้ย มันก็จะมีการแยกย่อยของเขาอีกเพราะฉะนั้นก็จะมีแนวรับของชุดนี้ นะครับถ้าชุดนี้จะย่อลงมาก็จะมีแนวรับที่เร็วที่สุดนะก็คือ สามพันหนึ่งร้อย ถึง สามพันแปดร้อยแปดสิบสอง จะเป็นโซนแนวรับที่ น่าสนใจ นะครับของการย่อ ของภาพย่อยอะไรครับของชุดเนี้ยที่ยังไม่จบถ้าจะเป็นนอนนะครับ A B C X A ย่อ B แล้วไป C ต่อ อ่าตรงเนี้ยสามศูนย์แปดสองถึงสามพันหนึ่งร้อยหนึ่งไม่ควรหลุด แต่โซนด้านล่างคือโครงสร้างของภาพใหญ่เพราะฉะนั้นมันจะมีความใกล้เคียงกันนะตอนนี้คือภาพใหญ่ใช่ไหม A B C ย่อ X ดับไปต่อ หรืออาจจะเป็น segment ที่สี่ส่วนภาพย่อยตรงเนี้ยมันก็มีการแยกของเขาเหมือนกันในท่อนเนี้ยมี A B C X A B C เพื่อลุ้นไปต่อเพราะนั้นภาพย่อยยังลุ้นไปต่อได้ถ้าไม่ได้ขายเยอะแต่ถ้าขายเยอะมีโอกาสที่อาจจะ confirm จบเป็นเคสสีชมพูได้แปลว่าเคสสีฟ้าในภาพย่อยที่เราลุ้นจะขึ้นต่อถูกทำลายไปด้วย นะครับเพราะนั้น ดูนะครับตรงนี้ให้ดี ทีนี้เราต่อไปดู time frame day อ่ะ time frame สี่ชั่วโมงครับ ในส่วนของ time frame สี่ชั่วโมง ถ้าดูจาก day ท่อนนี้เหมือนมีการแบ่งแยกราคามาอยู่นะ ดูในสี่ชั่วโมงเนี่ยจะเห็นว่าโครงสร้างราคาเนี่ยมีการแยกท่อนเป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม segment ที่สี่ segment ที่ห้า ก็ใช้คำว่ามีโอกาสครบ loop เหมือนกันนะ แล้วเกิดสัญญาณ divergence ด้วย ถ้าตรงนี้เป็น wave หนึ่งนะครับ ขึ้น wave สองขึ้น wave สาม wave สี่ wave ห้าขึ้นไปแล้วเนี่ย แปลว่าอะไรครับ โอกาสที่จะเข้าสู่ขึ้นขึ้น cycle ถัดไปคือการย่อของชุดนี้มีสูง แปลว่าในภาพระยะสั้นเนี่ยท่อนนี้มีโอกาสจบค่อนข้างสูงนะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย มีโอกาสจบแต่ถามว่าไปต่อได้ไหมไปต่อได้ถ้าไปต่อเนี่ยแปลว่าอะไรครับ ตรงนี้จะเป็นดีกรีที่ใหญ่กว่าตรงนี้ทันที เพราะตรงนี้เป็นก้อนที่เล็กกว่า ก็จะขึ้นแรงนะ ถ้าเบรกอย่างน้อยเบรก สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นไปได้ ก็มีโอกาสที่ทดสอบ high เดิมหรือสูงกว่านะครับ เพราะฉะนั้นกรอบในการเทรดของตัวทองคำผมก็เลยมองว่ามันมีโอกาสที่อาจจะย่อหรือพักตัวลงก่อนในภาพระยะสั้น ถ้าจะลุ้นขึ้น B แล้วไปต่อนะครับแนวรับที่น่าสนใจก็คือ สามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ เหรียญนะครับ แล้วก็ สามพัน สามศูนย์แปดสี่ นะ เป็นโซนที่น่าสนใจที่ลุ้นขึ้น high เดิมหรือสูงกว่านะครับ ส่วนถ้าย่อลึกนะครับ ย่อลึกก็คือโครงสร้างของชุดเนี้ยมีโอกาสจบก็อาจจะลงมาถึงตรงโซนสีน้ำตาล ก็คือแนวรับอีกแนวหนึ่ง ถ้ามาถึงตรงเนี้ยมีโอกาสเป็นคลื่น สี่ หรือ X ในภาพใหญ่ที่เราคุยกันก็คือ สามศูนย์สามสี่ แล้วก็ สามศูนย์หกสี่ นะครับ ก็จะเป็นแนวเดียวกับชุดนี้ สามพันสี่สิบ ถึง สามพัน เนี่ยอาจจะเป็นโซนเดียวกับชุดนี้ ซึ่งเป็นกรอบของขา X นะครับ ซึ่งอ่ะผมตีไว้อีกโซนหนึ่ง ส่วนระยะสั้นนะ ถ้าเกิดว่าราคาชุดนี้นะครับ เด้งขึ้นมาแล้วไม่ผ่าน ตรงนี้ สามหนึ่งสี่สอง สามหนึ่งห้าเจ็ด มีโอกาสที่อาจจะย่อลงมาทดสอบโซนสีเขียวหรือสีน้ำตาลตรงนี้ได้นะ เพราะมองว่ามันเป็นการจบชุดแล้ว ตรงนี้อาจจะเป็นการขึ้นมาเป็นก็อะไรครับ ขึ้นหนึ่งขึ้นสองขึ้นสามขึ้นสี่ขึ้นห้า อันนี้อาจจะเป็นขา A และ rebound B เพื่อลงต่อขา C เพราะนั้นตรงนี้อาจจะวางในการเล่นหน้า sell หรือหน้า short ได้นะครับ เพื่อลุ้นโซนสีเขียวหรือโซนสีน้ำตาล ส่วนถ้าลงมาโซนสีเขียวก่อนก็เล่นขึ้นไปนะครับ กรอบในการเทรดส่วนถ้าเกิดว่ามันขึ้นต่อเลยนะมีโอกาสไปทดสอบ สามหนึ่งเจ็ดแปด สามหนึ่งเก้าศูนย์ หรือสูงกว่าได้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าถ้ามันเบรกมันจะเป็นการ confirm ว่าตัวนี้เป็น segment ที่หนึ่งมันจะรวบชุดไปเลยนะ แต่ตัวนี้เป็นคลื่น A คลื่น B คลื่น C แล้วคลื่น segment ที่สอง ซึ่งตรงนี้อาจจะมีการย่อแล้วไปต่อได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปถึงแนวต้านโซนสีเหลือง เมื่อไหร่ขา sell หรือขา short ต้องระวังไม่ควรเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปแผนในการเทรดก็คือ ถ้าราคาย่อลงมาโซนแนวรับตรงนี้นะครับก็ลุ้นคือ segment ที่ขึ้น B ในภาพใหญ่นะครับที่ตรงนี้จบและย่อแล้วไปต่อก็คือโซนแนวรับ สามศูนย์แปดสี่ สามหนึ่งหนึ่งสี่ แต่ถ้ามาตรงนี้อาจจะเป็น X หรือ C ในภาพใหญ่ก็คือ สามศูนย์สามสี่ สามศูนย์หกสี่ ก็ลุ้นได้ได้เช่นเดียวกันทำไม่ดีก็คือถ้าต่ำกว่า สองเก้าเก้าศูนย์ นะครับมีโอกาสที่จะเสียโซนขาขึ้นได้ ส่วนโซนแนวต้านที่ลุ้นว่าชุดนี้จะจบก็คืออาจจะย่อที่ สามหนึ่ง สี่หนึ่งสามหนึ่งห้าเจ็ด ถ้าไม่ผ่านมีโอกาสลงต่อมาถึงตรงนี้ ส่วนถ้าไปถึงตรงนี้ขาขึ้นจะกลับมาได้เปรียบแต่ระยะสั้นเนี่ยอาจจะย่อได้นะครับแต่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ประมาณนี้ครับแผนของตัวทองคำก็หวังว่า คลิปนี้น่าจะพอเป็นมุมมองไอเดียในการเทรดที่เป็นประโยชน์ได้อยู่ไม่มากก็น้อย ใครที่ชื่นชอบการวิเคราะห์แบบนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะในส่วนของตัวทองคำที่เราคุยกันในรอบก่อนก็ถือว่าแผนใช้ได้อยู่นะราคาเนี่ย ลงมาทดสอบโซนแนวรับที่ให้ไว้นะแล้วก็ดีดขึ้นไปชนแนวต้าน นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ sell มาก็ได้ตรงนี้ใครที่ buy มาก็ได้ตรงนี้หรือตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้แล้วแต่ก็ถือว่าแผนทองคำรอบที่แล้วพอได้อยู่โอเคประมาณนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีกำไรในการเทรดในวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากสวัสดีครับ